ในห้วงอวกาศอันไกลโพ้น มีกาแล็กซีแห่งหนึ่ง ชื่อ อีเทเรีย ที่มีดวงดาวสีครามอมม่วงเป็นเอกลักษณ์ ณ ใจกลางของกาแล็กซีนี้ คือเนบิวลาแห่งการตื่น ที่ซึ่งเรื่องราวของเราเริ่มต้น บทที่หนึ่ง การหายไปของแกนกลาง ศาสตราจารย์เซฟา นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์วัย แปดสิบ ปี ผู้อาศัยอยู่บนดาววาคิรี ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่ปกคลุมด้วยผลึกแก้ว เป็นผู้ค้นพบปรากฏการณ์ที่น่าตกใจที่สุดในประวัติศาสตร์ ดาวฤกษ์ดวงใหญ่ที่สุดของอีเทเรีย หรือที่เรียกว่า แกนกลางแห่งความสมดุล ได้หยุดการหมุน และกำลังจะดับลงในรูปแบบที่ไม่เคยบันทึกไว้ ศาสตราจารย์เซฟาไม่ได้อยู่ตามลำพังในการตระหนักถึงหายนะครั้งนี้ เขามีทีมงานที่เปี่ยมด้วยความสามารถ แต่ทุกคนก็มีมุมมองและแรงจูงใจที่ขัดแย้งกัน อาเรส นายคนหนุ่มผู้ชาญฉลาดแห่งกองยานอวกาศวาลคิรี เหตุผล ความมั่นคงและอำนาจ อาเรสเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรักษาความมั่นคงของวาลคิรีและอาณานิคมภายใต้การปกครองของตน เขามองว่าการดับของแกนกลางเป็นเพียงภัยคุกคามทางกายภาพ ที่ต้องรับมือด้วยการอพยพครั้งใหญ่ และการสร้างดวงอาทิตย์เทียม เพื่อให้วาลคิรีอยู่รอดแม้จะต้องทิ้งดาวเคราะห์อื่นๆก็ตาม เขาเชื่อในความอยู่รอดของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด และวิทยาศาสตร์ที่จับต้องได้ ไลรา นักชีววิทยาดาวเคราะห์รุ่นใหม่ไฟแรง เหตุผล การดำรงอยู่ของชีวิต และความเชื่อมโยง ไลราไม่ได้กังวลเรื่องการอพยพ แต่เธอเชื่อว่าการดับของแกนกลางมีความเชื่อมโยงทางชีวภาพบางอย่าง เธอสังเกตเห็นว่า พืชและสัตว์บนวาลคิรีเริ่มส่งเสียงแปลกๆ และการไหลเวียนของพลังงานชีวภาพในกาแล็กซีเริ่มเปลี่ยนไป เธอเชื่อว่าทุกชีวิตมีความเชื่อมโยงกับดาวฤกษ์ในระดับควอนตัม และการดับอาจเป็นเพียงการจำศีล หรือการหายใจเข้าของสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา ที่เราเรียกว่า ดวงดาว เป้าหมายของเธอคือการศึกษาปรากฏการณ์นี้ เพื่อทำความเข้าใจภาษาของจักรวาล ไม่ใช่แค่การหนีรอด ซีดาน พ่อค้าและนักเดินทางอวกาศผู้ลึกลับที่เดินทางมาพร้อมกับเรือบรรทุกสินค้าเก่าๆ เหตุผล ผลประโยชน์ส่วนตัว และการแสวงหาความจริงเบื้องหลัง ซีดานไม่ได้สนใจดวงดาวหรือชีวิต แต่เขารู้เรื่องศิลาแห่งกาลเวลา ซึ่งเป็นวัตถุในตำนานที่เชื่อกันว่าสามารถบิดเบือนเวลาในบริเวณที่พลังงานมหาศาลเปลี่ยนแปลง เขาเชื่อว่าแกนกลางที่กำลังจะดับ คือกุญแจในการเข้าถึงศิลานั้น เพื่อใช้มันย้อนเวลากลับไป แก้ไขความผิดพลาดครั้งใหญ่ในอดีตของเขาเอง เขาพร้อมจะขัดขวางทุกคนที่พยายามแก้ไขการดับของดาว เพราะมันจะทำลายโอกาสของเขา บทที่สอง สามเส้นทางที่สวนทาง ศาสตราจารย์เซฟา ตัดสินใจส่งทีมสำรวจไปยังแกนกลางแห่งความสมดุล โดยมีข้อจำกัดด้านเวลาเพียง หก เดือน ก่อนที่ดาวจะยุบตัวสมบูรณ์ อาเรสใช้เครื่องมือวิศวกรรมฟิสิกส์ขั้นสูง ที่เรียกว่าเครื่องป้อนพลังงานไฮเปอร์นิวเคลียร์ เขาต้องการฉีดพลังงานจำนวนมหาศาลเข้าไปในแกนกลาง เพื่อบังคับให้มันลุกไหม้ต่อ เขาอ้างว่านี่คือทางเดียวที่จะซื้อเวลาให้กับการอพยพได้ ทีมของเขาเน้นย้ำถึงความแม่นยำทางคณิตศาสตร์ และผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไลรา เลือกยานสำรวจขนาดเล็กที่ติดตั้งตัวรับคลื่นความถี่ชีวภาพ เธอต้องการเดินทางเข้าไปในชั้นบรรยากาศที่กำลังเย็นลงของแกนกลาง เพื่อสื่อสารหรือทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของดาวฤกษ์ เธอไม่เชื่อว่าการต่อต้านธรรมชาติคือคำตอบ แต่เชื่อว่าการยอมรับและปรับตัวคือสิ่งที่จักรวาลสอน ซีดาน แอบตามไปเงียบๆ เขาสวมเกราะป้องกันโบราณ และมีอุปกรณ์ค้นหาพลังงานแฝง เขาไม่ได้สนใจการดับของดาวเลย แต่สนใจเพียงรอยแยกของมิติ ที่เขาคาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่พลังงานของแกนกลางเปลี่ยนสู่จุดต่ำสุด บทที่ สาม ความจริงที่มิอาจวัดได้ เมื่อทั้งสามเข้าใกล้แกนกลางแห่งความสมดุล พวกเขาพบสิ่งที่วิทยาศาสตร์ปัจจุบันไม่เคยจินตนาการถึง อาเรส ซึ่งตั้งสถานีฉีดพลังงานอยู่ห่างออกไปตามหลักการคำนวณ พบว่าทุกครั้งที่เขาฉีดพลังงานเข้าไป แกนกลางไม่ได้ลุกไหม้ แต่กลับดูดซับพลังงานนั้นเข้าไปอย่างรวดเร็ว และแทนที่จะระเบิด ดาวกลับหดตัวลงอย่างสงบ และเย็นยิ่งกว่าเดิม คณิตศาสตร์ของเขาผิดพลาด ไลราที่เข้าไปใกล้กว่า พบว่าคลื่นความถี่ชีวภาพที่เธอได้รับนั้น ไม่ใช่สัญญาณของความตาย แต่เป็นบทเพลงที่ยาวนาน เธอพบว่าแกนกลางไม่ได้ดับ แต่กำลังเปลี่ยนสถานะจากพลาสมาร้อน กลายเป็นสารตั้งต้นควอนตัมบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นสสารไม่มีน้ำหนัก แต่เป็นหน่วยความจำของกาแล็กซี เธอตระหนักว่าดวงดาวอาจเป็นสมองที่บันทึกประวัติศาสตร์ และการดับลงนี้คือการปิดระบบเพื่อทำการบำรุงรักษาหรือการรีบูต
อัปเดตครั้งใหญ่ ไลราพบหลักฐานที่ชี้ว่า ทุกๆหลายพันล้านปี ดวงดาวหลักจะทำสิ่งนี้เพื่อปรับสมดุลของกาแล็กซีใหม่ ซีดาน ซึ่งเดินทางไปยังจุดที่พลังงานศูนย์กลางยุบตัว พบว่าการยุบตัวไม่ได้สร้างรูหนอน แต่สร้างกระจกเงาแห่งกาลเวลา ที่ส่องให้เห็นอดีตและอนาคตอย่างชัดเจน เขาพบศิลาแห่งกาลเวลา แต่มันไม่ได้เป็นหินอย่างที่คิด มันคือแก่นสารของพลังงานควอนตัมที่เหลืออยู่จากการหายใจเข้าของดาว เขายื่นมือออกไป หวังจะคว้ามันเพื่อย้อนอดีต บทที่ สี่ การเลือกของแต่ละคน ทันใดนั้น ศาสตราจารย์เซฟาก็ปรากฏตัวขึ้นในภาพโฮโลแกรมสามมิติที่อยู่ตรงหน้าทั้งสามคน เขาไม่ได้อยู่ที่วาลคิรี แต่เขาได้ใช้เทคโนโลยีล้ำยุคเพื่อเชื่อมต่อจิตสำนึกของตนเองเข้ากับแกนกลางที่กำลังจะดับ ศาสตราจารย์เซฟาว่า อาเรส ไลรา ซีดาน พวกเธอแต่ละคนทำตามเหตุผลของตัวเอง แต่ไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นทั้งหมด ถึงอาเรส พลังที่เธอฉีดเข้าไปไม่ได้ทำร้ายดาว แต่มันเร่งกระบวนการหายใจเข้าของมัน การพยายามควบคุมธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่กว่าตนเอง มักจะนำมาซึ่งความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน วิทยาศาสตร์ ไม่ใช่อำนาจ แต่คือความเข้าใจในขีดจำกัดของเรา ถึงไลรา เธอเข้าใกล้ความจริงที่สุดแล้ว ลูกสาว นี่ไม่ใช่การดับ แต่เป็นการเปลี่ยนถ่าน ดาวดวงนี้กำลังมอบชีวิตใหม่ให้แก่กาแล็กซี เมื่อการหายใจเข้าเสร็จสิ้น พลังงานที่สะสมไว้จะถูกหายใจออก เป็นการระเบิดแห่งแสงและสสารบริสุทธิ์ ที่จะสร้างเนบิวลาและดาวเคราะห์ใหม่ที่ดีกว่าเดิม สิ่งที่เราคิดว่าเป็นการสิ้นสุด คือการเริ่มต้นอย่างแท้จริง ถึงซีดาน ศิลาแห่งกาลเวลาที่เธอแสวงหา มันไม่ใช่เครื่องมือที่จะแก้ไขอดีต แต่มันคือความเข้าใจที่ว่าทุกวินาทีที่เกิดขึ้นในจักรวาล คือสิ่งที่สมบูรณ์แบบในตัวเอง เธอต้องการย้อนเวลาเพื่อแก้ไขความผิดพลาดของตัวเอง แต่เธอไม่เข้าใจว่าความผิดพลาดนั่นแหละ ที่ทำให้เธอมาถึงจุดนี้ จงอยู่กับปัจจุบันและยอมรับผลลัพธ์ของตัวเอง ซีดานชะงักมือที่กำลังจะคว้าแก่นสารพลังงานนั้น เขามองไปยังกระจกเงาแห่งกาลเวลา และเห็นตัวเองในอนาคตที่ยังคงวนเวียนอยู่กับความเสียใจ เขาตัดสินใจปล่อยวาง และหันหลังเดินกลับไปยังยานของเขา โดยทิ้งแก่นสารไว้เป็นของกาแล็กซี่ อาเรส มองดูพลังงานที่ฉีดเข้าไปสลายหายไปอย่างสงบ เขาตระหนักว่าการยึดติดกับหลักการที่ตายตัวเพียงอย่างเดียวทำให้เขามองไม่เห็นความยืดหยุ่นของธรรมชาติ เขาไม่ได้อพยพคน เขาเพียงแค่ประกาศให้ทุกคนเตรียมรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไลรา ยิ้มให้แก่โฮโลแกรมของศาสตราจารย์เซฟา เธอเข้าใจว่าภารกิจของเธอไม่ใช่การช่วยเหลือดาว แต่เป็นการเป็นพยานให้แก่การกำเนิดใหม่ เธอจึงบันทึกทุกอย่างที่เธอสามารถทำได้ เพื่อให้มนุษย์ในอนาคตเข้าใจวงจรชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง บทสรุป การหายใจออก หก เดือนต่อมา แกนกลางแห่งความสมดุล หดตัวจนกลายเป็นจุดที่เล็กกว่าเมล็ดทราย ท่ามกลางความเงียบงันของอวกาศ ทันใดนั้น การระเบิดแห่งแสงสีทองขาวก็พุ่งออกมา แสงนั้นไม่ได้ทำร้ายล้าง แต่มันสร้าง พลังงานมหาศาลที่ถูกหายใจเข้าได้ ได้ถูกหายใจออกออกมาในรูปใหม่ ไม่ใช่ไฟ แต่คือชีวิต ดาววาลคีรี และดาวเคราะห์ใกล้เคียง ได้รับผลจากสสารควอนตัมที่ไม่เคยรู้จัก ซึ่งช่วยเร่งการเติบโตของชีวิตในรูปแบบใหม่ๆ กาแล็กซีอีเทเรียนไม่ได้ดับลง แต่กลับสดใสและมีชีวิตชีวาขึ้น อาเรสใช้ความรู้ใหม่นี้ในการสร้างระบบนิเวศอวกาศที่ยืดหยุ่น และปรับตัวได้ ไม่ใช่แค่ป้องปราการป้องกัน ไลรา กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านชีววิทยาดาราศาสตร์ และเผยแพร่แนวคิดที่ว่า เราเป็นส่วนหนึ่งของการหายใจของจักรวาล ซีดาน กลายเป็นนักปรัชญาที่เดินทางไปทั่วกาแล็กซี เพื่อสอนผู้คนถึงความสำคัญของการยอมรับปัจจุบัน ปรัชญาที่ซ่อนอยู่ บางครั้ง สิ่งที่ดูเหมือนเป็นจุดจบ การดับของดาว อาจเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การหายใจเข้าและการเริ่มต้นใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่า บางครั้ง ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่แน่นอน คือคณิตศาสตร์ของอาเรส ก็ไม่สามารถอธิบายความลึกลับของธรรมชาติได้ ที่อยู่เหนือการคำนวณ และการยึดติดกับอดีต คือซีดาน ย่อมขัดขวางการที่เราจะเติบโตในปัจจุบัน ความจริงไม่ได้อยู่ในห้องทดลองเสมอไป แต่อยู่ในความเชื่อมโยง และการยอมรับสิ่งที่เราไม่รู้